ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นวิธีการแนะนำนะคะ การใช้ Saba Cloud แล้วก็ Saba Meeting นะคะ เพื่อที่จะเข้าล็อกอินสู่ระบบเมืองไทย e-learning นะคะ จาก Muang Thai Academy นะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะชิทำหน้าที่นะคะ เป็นคนแนะนำการใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะดาวน์โหลดมาใช้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าคอร์สอบรมออนไลน์ต่างๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากจะให้เรานะคะได้พบกันนะคะในวันจันทร์นี้นะคะเวลาบ่าย2จนถึงบ่าย3โมงนะคะจะมีไลฟ์นะคะจาก MTL Club นะคะเป็นรายการ MTL Club Live นะคะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวิธีการจะทำยังไงนะคะ เราดาวน์โหลดนะคะ Saba Cloud แล้วก็ Saba Meeting มาไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราเข้าระบบเนอะเราเข้าไปดูที่ Saba Meeting ก่อน Saba Meeting หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็ back กลับไปนะคะ มากันที่ Saba Cloud ค่ะ แต่ในตัวของ Saba Cloud นะคะ ขอโทษนะ ต้องย้อนไปก่อน มันจะเจอหน้าตาแบบนี้ใน Saba Cloud ก่อน ถูกไหมคะ มันจะขึ้นว่า Site Name นะคะ แต่ตอนแรกครั้งแรกที่เราเข้าเนี่ยมันอาจจะไม่มีเมืองไทย Academy อะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันจะขึ้นคำว่า Site Name ก็คือให้เราใส่พิมพ์คำว่าเมืองไทยได้เลย MUANGTHAI แล้วก็ Enter นะคะพอ Enter เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เห็นไหมคะ Learning Management System นะคะ หน้าตานี้จะคล้ายๆกับ AS400 หรือ Smart Web ที่เราใช้ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนใส่ user เป็นรหัสตัวแทน แล้วก็ password ก็คือที่เราใช้ปกติในระบบของเราเลย อันนี้เดี๋ยวชีขอยกตัวอย่างแล้วกันเนาะสมมุตินะคะ โอเคนะพอเราเข้าระบบค่ะนะคะ อันนี้คือดูจากมือถือเนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะสำหรับคนที่จะดูไลฟ์นะคะของวันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์นี้วันจันทร์ที่ 30 นี้นะคะ ก็ชี้แนะนำว่านะคะให้เลือกอย่างนี้ให้เข้าที่ announcement นะพอ announcement เสร็จแล้วเนี่ยจริงๆแล้วปกติอะค่ะ เวลาที่ตัวแทนจะเข้าดูหลักสูตรก็สามารถเลือกได้เลยเห็นไหมโหมีเยอะมากใช่ไหมคะ จะเข้าดูหลักสูตรแล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็กดลงทะเบียนแล้วก็กดเข้าร่วมได้เลย ในขณะที่กรณีที่เป็นไลฟ์นะคะ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวดูนะคะ MTL Club Live เราทำอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ คลิกเข้าไปที่ Live ถ่ายทอดสดแล้วก็เลือกเลื่อนมาค่ะ เลื่อนมาหาดูนะนะคะนี่เลยนะคะ MTL Club Live นะคะ จะขึ้นโลโก้ของบานเย็นคลับนะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาในนี้ โอเค พอคลิกเข้ามาในนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ย บางคนจะเป็นภาษาอังกฤษขึ้นว่า enroll เนาะ บางคนจะเป็นภาษาไทยขึ้นว่าลงทะเบียนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าร่วมเนาะ เรากด enroll ก่อน เรากด enroll ก่อน พอเรากด enroll แล้วเห็นไหมคะ มันจะขึ้น attend นะคะ หรือว่าภาษาไทยก็คือให้เข้าร่วมนั่นเอง ก่อนที่จะถึงเวลาไลฟ์นะคะ เราจะเริ่มไลฟ์กันตอนบ่าย 2เนอะก่อนที่ถึงเวลาไลฟ์นะคะ ก็ให้ทุกคนเลือกที่ attend ได้เลย ก็คือมารอไว้เลยนะคะ หรือว่าตรงเวลาพอดีก็มารอไว้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะเป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปเปิดใช้ดูนะคะ แล้วก็หลังจากที่เปิดใช้ก็สามารถที่จะเข้าเรียนหลักสูตรอื่นๆได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ